สวัสดี FC แฟนเพจ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้รับ1คัน Honda Cvic นะฮะคันนี้ยกสไลด์นะครับ รถเกียร์พังเกียร์มีปัญหาใส่เกียร์เดินหน้าไม่ไปแล้วนะฮะ FC โทรมาสอบถาม ว่า เข้าซ่อมประมาณกี่วันนะถึงเสร็จนะครับค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะอันนี้โทรมานะครับ โทรมาปรึกษากันนะแล้วก็นำรถเข้าตรวจสอบนะครับกับคันนี้ยกเกียร์ลงแล้วนะฮะยกเกียร์ลงแล้ว Honda Cvic Honda HRV นะ Honda City นะครับ Honda Jazz นะอาการเกียร์นะมาเต็มนะพวกนี้ รถรุ่นใหม่ๆนะเวลาขับขี่แนะนำเลยครับอย่ากดปูดบาสอย่ากดคันเร่งแซง แบบไวนะฮะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวที่พัฒนาใหม่คือ Civic FC ตัวล่าสุดเนี่ยมันจะ ทนกว่านี้นะสายพานเส้นเท่าแขนเนี่ยนะอันนี้เส้นมันเล็กนะครับเวลาขับขี่ก็ต้องระวังระวังนะครับ ไปดูสภาพ ความเสียหายภายในเกียร์ลูกนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูไปชมครับ พามาดู มาชมสภาพความเสียหาย กับเกียร์ลูกนี้นะฮะประมาณนี้เลยนะฮะสายพานขาด หลุดหมดแล้ว บางท่านก็เรียกโซ่บางท่านก็เรียกสายพานนะครับแล้วแต่จะเรียกกันนะฮะ อันนี้ ศัพท์ช่างเขาใช้นะฮะ โอ้ย ไม่เป็นไร สายพานเกียร์ไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือ เซ็นเซอร์นะเห็นบอกทีมงานบอกเซ็นเซอร์แตกนะครับโดนสายพานฟาดนะฮะ มันแตกโดนเหล็กแบบนี้ นี่ ตรงที่แตกคือตรงนี้นะฮะ อันเนี้ย ก็เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะในการโอเวอร์ฮอนเกียร์นะครับ ราคาเรา ไม่อยากพูดออกสื่อนะโทรดีกว่านะครับจะได้สบายใจเพราะว่า มันเป็นโลกออนไลน์เราพูดออกไปบางท่านอาจทำถูกกว่าเราบางท่านอาจทำแพงกว่าเรานะอันเนี้ยขอดูหน้างานนะอย่างเช่นกูเปิดไม่เหมือนกันนะครับผมเปิดแถวทองหล่ออาจจะซ่อม คันละ 2-3 แสนนะครับ เปิดแถวนนทบุรีก็ไม่ถึงนะหลักหมื่นสองหมื่นก็ว่ากันไปนะครับนะประมาณนี้มันอยู่ที่ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนต้นทุนคนไม่เท่ากันนะครับโทรสอบถามดีที่สุดนะครับ ก่อนประกอบก็ล้างความสะอาดนะพวกเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมล้างออกให้หมดเป่าทิ้งให้หมดนะครับ โอ้เยิ้มเยอะเลยเว้ย อ่ะเอามาเรื่องเกียร์นะครับ เรื่องน้ำมันเครื่องรั่วซึมก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวแจ้งอีกรอบนึงว่ามีรอยรั่วซึมตรงไหนถ้าจะแก้ไขก็ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวขอลองเกียร์ก่อนครับ ทดสอบเกียร์ก่อนคันนี้มีเซ็นเซอร์1ตัวนะครับเพิ่มเติมนะฮะ Civic ก็ค่าแรงจะแพงกว่า พวก HRV นะฮะ นิดนึงนะครับเพราะมันต้องถอดคานลงนะ ถอดคานลงแบบนี้ นี่คานอยู่ตรงนี้เลยนะ ลงทั้งคาน นะ HRV ก็ลงแค่เกียร์ หย่อนนิดนึงนะฮะหย่อน เส้นเครื่องเส้นเกียร์นิดนึงนะครับ ออยเกียร์ตรงนี้ทีมงานเช็คแล้วนะครับอัดลมเช็ครั่วแล้วไม่รั่วนะครับนี่ออยเกียร์ตัวนี้ฮะ ออยระบายความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ไปกันต่อนะคันนี้เราสตาร์ทเครื่องไปแล้วนะฮะแล้วก็น้ำมันเกียร์ที่ใช้นะก็เป็นเกียร์ CVT นะของ กัฟนะครับ อันนี้ก็นำเข้านะฮะจากอังกฤษนะครับผม ก็น้ำมันที่ใช้ก็ดีนะฮะเป็นน้ำมันนำเข้านะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำมัน นะพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทางอู่นะเราเลือกใช้อยู่แล้วนะ ใช้ดีๆนะ รถก็ จะทนนะ จะยืดอายุการใช้งานของรถนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์สำคัญนะมันไม่ได้พังวันนี้พรุ่งนี้หรอกนะแต่ว่ามันจะเป็น เขาเรียก ระยะยาวนะอาจเกิดปัญหาได้นะฮะ ก็เลือกใช้เอานะฮะ น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะเรียกเอาแต่ว่าคันนี้ก็เดี๋ยว สตาร์ทไว้แล้วเราวัดก้านไม้วัดแล้วนะฮะ เติมล้นนะครับ น้ำมันเกียร์ นะ เต็ม ทีนี้ก็เหลือออกวิ่งทดสอบนะกับคันนี้ก็ นี่ตัวนี้ตัวลื่นไถลนะฮะ มันขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถมีการ สายพานขาดนะครับแล้วก็ รถวิ่งไม่ได้นะมันให้เราตรวจสอบนะครับ ทีนี้ก่อนเราไปวิ่งทดสอบนะก็ต้องนำเครื่องสแกนนะครับมาทำการ เคลียร์โค้ดทิ้งนะฮะแล้วก็ออกไปวิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์เสร็จนะฮะ ออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันสำหรับ Honda Cvic คันนี้นะฮะ เราสตาร์ทจนอุณหภูมิ นะอุณหภูมิในห้องเครื่องในห้องเกียร์เนี่ยมันได้ก่อนนะครับ หนึ่งเลยทำไมเราต้องสตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งนั่นคือเรื่องการรั่วซึมรั่วไหลนะของน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำยาหล่อเย็นที่เราเติมเข้าไปนะ เพราะพวกนี้ก็ต้องดูนะก่อนวิ่งทดสอบนะครับมัน ต้องละเอียดนะฮะถ้าไม่ละเอียดอาจพังกลางทางยกสไลด์กลับมาอีกเสียเงินอีกนะฮะเสียค่าใช้จ่าย ของช่าง <laughs> ของ FC ก็รอรับอย่างเดียวนะฮะ อ้าว แล้วคันนี้เดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันครับ อ้าวไปกันต่อนะสำหรับ Cvic นะฮะ กับคันนี้ก็ ออกวิ่งทดสอบนะครับ กับปัญหา สายพานเกียร์ขาดนะครับ ไปเลื่อนลงสไลด์ตรงนี้ไม่มีโชว์แล้วนะครับ เกียร์โค้ดออกหมดให้แล้ว วิ่งทดสอบนะเวลาวิ่งทดสอบก็ ต้องสังเกตดูว่าเกียร์เปลี่ยนครบไหมนะ แล้วก็ลองเปลี่ยน ตำแหน่งเกียร์ด้วยตนเองหรือว่าขับแบบแมนนวลด้วยนะฮะว่าทำงานครบหรือเปล่านะครับ สำหรับผู้ใช้รถพวกสายพานเกียร์ cvt เนี่ย ในตระกูลรถ เก๋งเนี่ยส่วนมากเลยนะ อย่าพยายามกด แซงแบบ ปูดปาดนะ ให้ขับแบบนิ่มนวลนะครับก็คือเกียร์พวกนี้ ต้องใช้แบบนิ่มนวลนะถึง จะทนนะครับถ้าเรากดปูดปาดวิ่งแซงเลยอะไรเงี้ยมัน สายพานมันจะยืดไวขาดไวนะแล้วก็น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนตามระยะนะครับ นะเกียร์ออโต้เขาออกแบบมาเพื่อ ให้ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ มันจะไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะเวลาขับรถทางไกลหรือรถในเมืองนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยววิ่งทดสอบจนครบ ทั้งหมดทุกเกียร์แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมาบอกกล่าวกันนะถ้ามีไฟเด้งไฟโชว์ก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับCivic ทดสอบมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ใช้ความเร็วสูงนะจอด ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เกียร์มีอาการปกตินะฮะ ไม่มีอาการแทรกซ้อน คันนี้ก็จบแล้วนะครับ พร้อมส่งเดี๋ยวกลับไปถึง อู่แล้วก็เดี๋ยวโทรแจ้ง FC มารับรถได้เลยนะสำหรับ Honda Cvic คันนี้นะครับ จบเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ ก็อย่างที่บอก ถ้าสายพานขาดเนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมคือพวก เซ็นเซอร์เกียร์นะตอนนี้ชอบแตกนะครับในรถยนต์รุ่นนี้นะฮะ สายพานขาดฟาดแตก นะเคยใส่ตัวเดิมไปนะที่มีตำหนิแบบเนี้ยก็ใส่ให้ไป ออกไปวิ่งทดสอบนะครับ สรุปรถไปตายกลางทางนะหาตำแหน่งเกียร์ไม่เจอนะครับ ก็ต้องหาเซ็นเซอร์ไปใส่แล้วขับกลับนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ก็คลิปที่เราทำนะก็มีพวกซ่อมเกียร์ cvt เนี่ยเราก็ทำออก บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำคลิปแบบ ต่อเนื่องทำรุ่นไหนแล้วก็ทำลงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าทาง YouTube เนี่ยเขาจะ แบบถ้ามันมีคลิป เดิมแล้วทิ้งไว้นานมันก็จะโดนคลิปใหม่ๆทับไปทับไปเรื่อยๆฉะนั้นนะ เราก็ต้องทำคลิปออกมาเรื่อยๆต่อเนื่องนะให้ ทาง FC ของเราหรือทาง YouTube เนี่ยเขาจะจับ รู้ว่าเรา ไม่ได้ทำแค่ ครั้งเดียวนะแล้วก็หยุดนะคือทำแบบต่อเนื่องนะมันก็เหมือนงานเราอย่างชนิดนึงนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเราซ่อมรถนะครับ รถยนต์รุ่นไหนปัญหา รุ่นไหนนะฮะเราก็พยายามนำมาบอกกล่าวนะฮะปัญหาที่เจอบ่อยๆนะแก้ไขยังไง ควร ใช้รถแบบไหนนะรถถึงจะทนจะอึดนะฮะน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องพวกนี้นะฮะ เรามีแนะนำนะครับเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนั้นที่จะใช้น้ำมันเกียร์ให้ตรงจุดตรงรุ่นนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับตอนนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ